ผู้ค้ำประกันคือใคร และผู้ค้ำประกันต้องรับผิดอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ทนายจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ผู้ค้ำประกันคือบุคคลที่ได้ทำสัญญาไว้กับเจ้าหนี้ โดยตกลงยินยอมว่า หากลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ ผู้ค้ำประกันจะเป็นผู้ชำระหนี้แทนลูกหนี้เอง ซึ่งที่เราจะเห็นกันได้บ่อยๆก็ส่วนมากจะเป็นในเรื่องของการค้ำประกันสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ สัญญาการค้ำประกันเงินกู้ หรือค้ำประกันในการทำงานของบุคคลเป็นต้นนะคะ และหากถามว่าผู้ค้ำประกันจะต้องรับผิดต่อเจ้าหนี้มากน้อยแค่ไหน เราก็ต้องมาดูในสัญญาค้ำประกันก่อนค่ะว่า ได้มีการตกลงระบุจำนวนจำกัดความรับผิดไว้หรือไม่ อย่างเช่น กรณีที่ลูกหนี้ทำสัญญากู้ยืมเงินกับเจ้าหนี้เป็นจำนวน หนึ่งแสน บาท แต่ในสัญญาค้ำประกันได้ระบุจำกัดความรับผิดไว้เพียง ห้าหมื่น บาท ดังนั้นเมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ ผู้ค้ำประกันก็ต้องรับผิดต่อเจ้าหนี้แค่เพียง ห้าหมื่น บาทตามสัญญาค้ำประกัน แต่โดยปกติแล้วเนี่ย เจ้าหนี้มักจะระบุในสัญญาค้ำประกันให้ผู้ค้ำประกันรับผิดเต็มจำนวนหนี้ของลูกหนี้ค่ะ แต่ถ้าสัญญาค้ำประกันไม่ได้จำกัดความรับผิดไว้ หากลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ ผู้ค้ำประกันก็ต้องรับผิดเต็มจำนวนตามนั้นนะคะ และหากผู้ค้ำประกันได้ชำระหนี้แทนลูกหนี้ไปแล้ว ผู้ค้ำประกันย่อมมีสิทธิ์ไล่เบี้ยเอาจากลูกหนี้ โดยสามารถฟ้องเรียกร้องเอาเงินต้นที่ได้ชำระให้กับเจ้าหนี้ไปพร้อมดอกเบี้ยจากลูกหนี้ค่ะ ดังนั้นอย่าคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ค้ำประกันไปเหอะ นั่นก็เพื่อนกัน นี่ก็สนิทสนมกัน แต่พอเกิดปัญหากันขึ้นมา คนที่เดือดร้อนก็คือเราและครอบครัวของเรา ดังคำที่ว่าเนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้รองนั่ง เอากระดูกมาแขวนคอ และจงจำไว้ว่า ถ้าจะต้องช่วยใคร ก็อย่าช่วยจนต้องทำให้ตัวเองเดือดร้อน มิเช่นนั้นอาจหมดตัวค่ะ